ไหนเนี่ย มาทางนี้ แม่อยู่นี่ เอาจะไปไหน หืม จะไปไหนเนี่ย หืม เอาเดินเข้าไป ตามหาไปเหอะ นึกว่าหายไปไหน ไปเลยไปนั่งอยู่บนที่เลยไป ไป เดินเข้าไป มองไม่เห็นก็ขยันเดินจริงๆเลย ไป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  แม่ก็ตามหาไปเฮ้อะ ดื้อจริงๆเลย บอกให้นั่งรอนั่งรอ เดินไปทั่ว แล้วหลงป่าทำไงเนี่ย หืม หลงป่าจะทำไง ไปไปไป ไปเร็วๆ จะไปทางไหน หืม ไปดิ เดินไปดิ ไป เดินไป หืม ดื้อนะเราเนี่ย ถ้าหายเข้าป่าเข้าดงทำไงเนี่ย หืม ตามหาจะเจอไหม แม่ทำงานอยู่ก็เดินไปทั่ว หืม ไปไปไป ไปนั่งรอเฉยๆ